โอ๊ยเช็ดทำความสะอาด เอาอีกแล้วอ่ะ จะรอดหรือจะร่วงนะ หมายถึงขนคิ้วเราเนี่ย ตื่นเต้น ช่างจะไม่ได้กินเงินฉันอีกแล้ว
I see you with my eyes. I'm all about your vibe though. Gets me every time. I was hoping that it might though. You just like the tide. You down but you get high though. Swallow all your pride. Forget about the typos. No mistakes, let's keep all the outtakes. Your last was last place, you ain't bout to downgrade. Down since addiction, she download my mixtape through my M P three.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piraaaya Channel นะคะ วันนี้นะคะแป้งก็จะมาลอง lifting ขนตาตัวเองครั้งแรกเลยนะคะ บางคนเขาก็ใช้ได้ทั้งดัดขนคิ้วด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองกันว่าแป้งทำครั้งแรกมันจะรอดไหม แป้งสั่งมาจาก AliExpress นะคะ ราคาประมาณ สิบ ยูโร ถ้าตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ โอ๊ย ไอตัวแรกนะคะก็จะเป็น Lash Glue นะคะ ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นตัว Perm นะคะ ส่วนตัว Fixation อันนี้น่าจะเป็นตัวล็อกหลังจากทาตัว Perm นะคะ ตัวที่สามนะคะ Nutrition ตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นบำรุงเอ่อ Cleansing ตัวนี้นะคะ ก็จะไว้เช็ดทำความสะอาด เอาอีกแล้วอ่ะ อันนี้คือ Cream ทู นะคะ เดี๋ยวดูก่อน อืม มันเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นหวีซี่ๆนะคะ ส่วนไอ้เจ้า Lip Pad อันนี้นะคะ ก็มาแกะดูด้วยเหมือนพวกเป็นซิลิโคนนะคะ ที่เอาไว้แปะชั้นตาอย่างนี้นะคะ เพื่อจะ lifting ขนตาขึ้นไปนะคะ มีความแตกต่างก็คือตรงนี้ ความนูนนูนมากกับนูนน้อย L มันก็จะนูนมากกว่าเหมาะสำหรับคนขนตายาว M ก็คนขนตายาวน้อยลงมาหน่อย ถ้าสั้นกุดๆนี่ก็คือแนะนำเป็น S เลยก็คือต้องหักขึ้นอย่างเดียวเลือกเป็นไซส์ เอ็ม หนึ่ง นะคะ อุปกรณ์ที่แป้งเตรียมมาวันนี้ก็จะมี cotton bud สำลีนะคะแปรง spoolie นะคะ ขนาดต่างๆ เดี๋ยวแป้งจะเริ่มทำความสะอาดอุปกรณ์ที่แป้งจะต้องใช้ในการ lifting นะคะ cleanser ที่เขาให้มานะคะ แป้งก็จะเอาทำความสะอาดอุปกรณ์ที่แป้งมีนะคะ ส่วนไอ้ cleanser อันนี้แป้งจะไว้ทำความสะอาดดวงตา ห้ามใส่คอนแทคเลนส์นะคะ เพราะว่ามันมีคนใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ lifting ขนตา ปรากฏว่าน้ำยาแบบมันไปโดนตานิดนึงแล้วใส่คอนแทคอยู่ แล้วก็อักเสบจนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนนะคะเว้ยถูนิดเดียวก็แดงแล้วอะคิ้วคือมงกุฎของแคร์ไม่ใช่หรอก เขาใช้เป็นตัวนี้นะคะในการเซ็ตขนคิ้ว อะไรที่เป็นครั้งแรกเราตื่นเต้นเสมอนะคะ แป้งมีไม้จิ้มฟันที่แบบมันเป็นซี่แบบเนี้ยไม่รู้มีใครเห็นไหม เอามาหวี เซ็ตขนคิ้วด้วยเพิร์มนะคะ อืมกลิ่นเหมือนน้ำยาดัดมากเลยอะ ขนคิ้วเราทุกเส้นนะคะ ลืมบอกไปนะคะว่าหลังจากที่เราทาไอ้น้ำยาพวกนี้แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือแรปแรปแบบครอบอาหารนะคะ แป้งตัดเป็นแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้สิบนาที จะลอกออกนะคะ เพื่อทาตัวที่สอง อันนี้ลอกแล้วทิ้งเลยนะคะ เปลี่ยนใหม่ ทาทับลงไปเลย ทิ้งไว้อีก สิบถึงสิบห้า นาทีเหมือนเดิมค่ะ โอเค อันนี้เป็นคิ้วที่ได้มานะคะ เดี๋ยวขอเช็ดทำความสะอาดด้วย cleanser ก่อน ส่วนที่ยากที่สุดของการดัดขนตาด้วยตัวเองก็คือไอ้เจ้าส่วนนี้ อันนี้แป้งตัดข้างบนทิ้งด้วย เพราะแป้งรู้สึกว่ามันค้ำตาแป้ง
Dip into my mind, disappear just you and I. Weaving through the lies, through the truth we unify. If it's do or die, you could call me crucified. All we do is try, maybe we could use some time.
ตอนนี้ถึงเวลาที่กำหนดแล้วนะคะแป้งก็จะ
Maybe, just maybe, don't pause me, don't play me.
ดึงข้างที่ สองออก
You raw inspiration, I'm sprung, can you blame me?
ต้องดึงนี้ออกเลย แล้วก็ เตรียมน้ำยาไอ้ cleanser ตัว สุดท้ายนะคะเพื่อทำความสะอาด
Through all my changes, you never.
ความสะอาดขนตาทั้งสองฝั่งนะคะ ตามด้วยขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ยกว่าจะเสร็จคือแบบเสียพลังงานไปเยอะมาก เพราะว่าไอ้ตัวลิปแพดนะมันไม่ยอมติดกับหนังตา แล้ว ก็
Dip into my mind, disappear just you and I.
กลัวน้ำยาจะเข้าตาขอชมตัวเองเลยว่า เออพาตัวเองมา
Weaving through the lies, through the truth we unify.
ถึงจุดที่ ทำเองแล้วขนตาไม่หัก ไม่ ไม่ช็อ
If it's do or die, you could call me crucified.
ตนะคะ แล้วส่วนขนคิ้วก็คือตั้งดีงามต่อไปก็คงจะ ทำเองแล้วก็คือแบบ
All we do is try,
ช่างจะไม่ได้กินเงินฉันอีกแล้ว ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Piraaaya Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ อยากได้คลิปอะไรเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
I see you with my eyes. I'm all about your vibe though. Gets me every time. I was hoping that it might though. You just like the tide. You down but you get high though. Swallow all your pride. Forget about the tide.